ก็สวัสดีครับ ร้าน Maxcom ทูนะครับ วิดีโอนี้เป็นวิดีโอผล test นะผมจะเป็นผล test เมนบอร์ดบวก ซี พี ยู นะครับ เมนบอร์ดจะเป็นของทาง BioStar นะครับผม แซด สองเจ็ดศูนย์ นะครับ จี ที หก นะครับตัวนี้ ซี พี ยู จะเป็น Intel Celeron จี สามเก้าสามศูนย์ นะครับ อันนี้แรมแจ้งนะครับสองสล็อตหน้าใช้ไม่ได้นะครับผม จะใช้ได้สองสล็อตหลังนะครับ มันจะไม่สามารถใช้ Duo ได้นะครับ จะเป็นซิงเกิลนะครับ จะโชว์เป็น single thread แทนนะครับผม นี่นะครับ เป็น พี ซี ไอ อี สามสล็อตนะครับผม งั้นเสียบเป็นการ์ดจอ test นะครับ สายแลนเปิดติดนะครับ เมาส์คีย์บอร์ดนะครับผม ไฟตรงโลโก้นะครับ ไฟแสดงผลนะครับผม กดสัมผัสสัมสัมผัสได้ทุกปุ่มนะครับ มาดูส่วนของหน้าจอนะครับผม นี่นะครับ ค้นหาด้วย ซี พี ยู Z นะครับ ในหัวข้อ ซี พี ยู นะครับ เป็น Intel Celeron จี สามเก้าสามศูนย์ นะครับ แล้วก็เป็นหัวข้อ Mainboard นะครับผม BioStar Group นะครับผม แซด สองเจ็ดศูนย์ นะครับ จี ที หก นะครับผม นี่ครับ สินค้าเปิดติดปกตินะครับผม ติดแค่ส่วนแรมนะครับ ผ่านครับ